สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้วันนี้มาแนะนำบอลคู่โบโลญญ่าพบกับโตริโน่แข่งเวลาหกโมงครึ่งเจ้าบ้านโบโลญญ่านะคะผลงานช่วงหลังทำได้ดีสุดๆเพราะเก็บชัยชนะมาได้สองเกมติดต่อกันแมตช์นี้นะคะได้ลงเฝ้ารังรับการมาเยือนของโตริโน่เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอนเพราะโตริโน่นะคะก็เป็นทีมที่ทำผลงานดีๆชนะในลีกมาสองเกมติดต่อเช่นกันเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปปแนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านดีกว่านะคะพี่ๆเพราะเชื่อว่าเกมนี้น่าจะสู้กันสูสีแบบสุดๆแม้ว่าโตริโน่นะคะจะดูดีกว่าเล็กน้อยแต่เกมนี้นะคะพวกเขาเสียกองกลางคนสำคัญที่ติดโทษแบนไปทำให้เชื่อว่าคุณภาพแดนกลางของพวกเขาน่าจะต้องลดลงบ้างอย่างแน่นอนดังนั้นนะคะมั่นใจว่าโบโลญญ่าที่ได้เล่นในบ้านไม่แพ้ในเกมนี้ฉะนั้นอยู่รองปลอดภัยกว่าช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงรองโบโลญญ่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าชัวร์ๆนะจ๊ะ